นักรบเบิ่มทางคำปอน้ำ กระเป๋าใบเดียวตอนมากเลยน้ำ ก้าวหอกไปเจอสายน้ำใน ปนา
วันนี้เลยเปลี่ยน
คือทิ้งเมืองไม่นาน
ที่นิดหน่อยนะครับก็ ย้ายขึ้นไปไม่ใช่ย้ายย้ายที่ด้วย แล้วก็กางให้มันไกล ไกลจาก
เดินท้องสูงมุมฟ้าสีคราม
น้ำทะเลหน่อยแล้วก็ ดีขึ้นนะครับ น่าจะ
ลมหายใจและหัวใจเป็นตา
อันนี้คือ เส้นทางมา Three Tree Beach นะครับ ก็จะเลี้ยวตรง ตรงตรงนี้ครับ อ่าป้ายบอก แต่ป้ายไม่ Three Tree Beach ป้ายไม่ใหญ่นะครับ ป้ายเล็กๆ แต่ สังเกตง่ายครับ เพราะว่ามันเป็นป่า เราเลี้ยวลงเลยนะครับ นี่ครับ
นักรบเดินทางผ่านตาน้ำ
ชายหาดด้วย สวย เออหมอลาน ทรีซีนี่ไอ้ต้นนี้หรือเปล่าต้น
กระเป๋าใบเดียวเดินมาไกลนา
ต้นไม้ สามต้น มันหลายต้นอยู่นี่เนาะ
ก้าวออกไปเจอสายน้ำใน
โอเคครับบรรยากาศตอนเย็นนะครับ นี่คือช่วงเย็นๆแล้วนะครับ ประมาณหกโมง เย็นนะครับ ก็ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ เด็กๆเล่นสนุกกัน เล่นทราย เล่นอะไรกันครับ วัยรุ่นเล่นอะไรกันครับวัยรุ่น อ่าเด็กๆเล่นนะครับ อันนี้หลานๆนะครับ แล้วก็อันนี้ลูกนะครับ บรรยากาศชิวๆประมาณนี้ครับ ดีกว่าเมื่อวานครับเมื่อวานค่อนข้างที่จะร้อนไม่กล้าลงเล่นเลย แล้วเด็กลงเล่นไม่ได้เพราะว่ามีเหมือนแพลงก์ตอน กัดตัวเจ็บ ก็เลย ขึ้นกัน อันนี้ก็ ลงเล่นได้สบายนะครับ เล่นตั้งนานแล้วยังไม่ขึ้นเลย ดอนผมไปเฮ็ดงานอยู่ดอนอยู่ปีกว่า
เสียงรามจากนกขึ้นฟ้า
ปีกว่าแล้วก็เปิดสอบ ในร้อย ไปสมัคร
ก็เร
ไปสมัครสอบในร้อย
ฉันไม่ลบแม้งข้ามสั่ง
แต่ว่า เขา
ใจนั้น หากมีเพียงสวรรค์สัมผัสใจ
หาดกว้างดีนะครับ ยาวด้วย
แดงเพื่อเป็นฝันสูงใส ถ้ามันมีความฝันที่ไกล ในใบราบพลางรักในใจ นักรบอยู่เดียวได้ในต่อไป เมืองที่วุ่นวายไม่อาจทนคอย เสียงธรรมชาติมันกลืนขับขาน คอยปรุงให้สายน้ำ
ครับพระอาทิตย์ขึ้นด้านนี้นะตอนนี้เช้าตีห้าครึ่ง บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศดีไหมครับ
อากาศเย็นสบาย
ดีมากเลยวันนี้เนี่ย แผ่นดินไหวด้วยใช่ไหม แผ่นดินไม่ไหวนะครับ แต่ลมแรงนะ ลมแรงนะครับอืม นี่ริมชายหาดนะครับหาดเขาก็กว้างนะครับ ดีมากครับ อันนี้ไม่ผิดหวังครับ
วันนี้หาดส่วนตัว
อ่าเป็นหาดส่วนตัววันนี้เราจองหาดเลย แต่มีอยู่สามเต็นท์อยู่ครับสามสามคนนะครับเป็นรถรถบ้านหนึ่งแล้วก็ รถคุณตาคุณยายสองท่าน แล้วก็ของเรานะครับก็ ถือว่าโอเคนะครับบรรยากาศ ไม่เหนียวเหนอะหนะเหมือนเมื่อวานเมื่อวานโอ้ยอย่างเหนียวครับแต่วันนี้ <laughs> รู้สึกว่าอาจจะความเคยชินเกิดขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ หรืออาจจะเป็นเพราะเดินทางไกลนะเมื่อวานเดินทางไกลมันอ่อนร้อนมากแต่ว่าอันนี้ ไม่ร้อนครับ บรรยากาศ ดี โอเคเลย
ได้ยัง
ไม่ได้ถ่ายรูปถ่ายเฉย โอเคครับ ตอนเช้านะครับสำรวจลานก่อนนะครับเพราะวันนี้เรา จะย้ายที่แล้วนะครับ ไปที่อื่นอีกนะครับสำรวจลานก่อน ก็ตรงบริเวณนี้นะครับ ก็ บริเวณเขาค่อนข้างกว้างนะครับ เป็นชายหาดที่กว้างมาก อ่า ชื่อ ลานว่า Three Tree Beach นะครับ Three Tree Beach น่าจะมาจากต้นไม้สามต้นนี้หรือเปล่า อ่า แต่จริงๆไม่ใช่มั้ง นะครับ ก็เพราะว่าต้นไม้เยอะอยู่นะครับ ตอนนี้เขากำลังปลูกมะพร้าวอยู่ ถ้ามะพร้าวขึ้นเนี่ยคงสวยเลยนะครับ ก็ ลานจอดรถก็เยอะนะครับ ลานใหญ่ ตอนนี้ทางเข้าด้านนู้นนะครับ ติดถนนใหญ่เลยนะครับ ไม่พาไปดูนะครับ แต่ให้รู้ว่าติดถนนใหญ่นะครับ สามารถ อ่า เราวิ่งรถมาถึงแล้วก็ลงมาได้เลยนะครับ ถึงหาดเลยนะครับ โอเคไปดูห้องน้ำกันครับ ตอนนี้มาดูห้องน้ำก่อน อ่า บริเวณนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ลานกลางเต็นท์นะฮะ Three Tree Beach นะครับ ก็ เอ่อ ในลานเขาจะมีร้านอาหารด้วยนะครับ ลานกลางเต็นท์ก็ประมาณเป็นห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวมนะครับ ไม่แยกชายหญิงนะครับ ก็ เป็นแบบชักโครก หนึ่ง อ่า ตรงนี้เป็นห้องอาบน้ำนะครับ ห้องอาบน้ำ น้ำก็เดี๋ยวไปดูกัน น้ำเขาแรงนะครับ ดูห้องน้ำ
ก็โอเค
อืม โอเคนะครับสะอาด อันนี้ก็จะเป็นห้องส้วม นะครับ เป็นชักโครกแบบนี้นะครับ ห้องน้ำดีเลยนะครับ สะอาดแต่แค่ไม่แยกชายหญิงแค่นั้นเองนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่า สายแคมป์เราใช้งานด้วยกันอยู่แล้วนะครับ ปกติ อ่า ก็จะประมาณนี้ครับ ตรงล่างอ่างล้างจาน อ่างล้างจาน ข้อเสียนิดนึงไม่มีอ่าง ให้ล้างจาน
มันวิท กับดาวออกเดินทางไป ปล่อยใจให้ลอยไปตามสายลม เสียงหมอกไกล คลับคามตอนฝัน ค่ำคืนนี้จะยาวนานแค่ไหน นั่งอับมอยกองไฟสิ่งสอง ไป ลองหัวเราเดินตรงตรงตรงไป ลืมความวุ่นวาย ไม่เหมือนใด ให้ธรรมชาติของเราในคืนนี้ นั่งรถมองหน้าหนาวที่ค้นหา สร้างลำหัวใหม่ ที่เราสบาย คืนนี้ ไม่ต้องรีบไปไหน แค่นั้นเธอ มีเราไม่สนใจ เสียงกีตาร์บรรเลงเขาเตาไป ไป สายลมเราแข็งแรงยังข้างไกล แขนไฟ ส่องทางดวงใจ ให้คืนนี้ไม่แค่อะไร เท่านั้น หัวเรากระซิบว่าคืนนี้สวยงาม
ตอนเช้าทำอะไรครับ
อ่าไข่คั่วแหนม
อืมไข่คั่วแหนม วาซาน <laughs> โอเค งานเช้าเราแล้วครับ เด็กๆก็ยังอยู่ในเต็นท์ตอนนี้รีบเก็บแล้วครับ เราจะได้เดินทางต่อไปที่วังน้ำเขียวนะครับ เส้นทางกลับบ้าน โอเคครับ เก็บเต็นท์ก่อน โอเคครับ มาทะเล เสร็จเรียบร้อย
ข้าวผัด ทะเลข้าวผัด
ข้าวผัดทะเล ปาด
เน้น
โดยกรุ๊ป จุ๋มบุษกรโอ้ย จุ๋มมัน เป็ดเจียวบอง
ๆแซ่บเหมือนเดิม
บรรยากาศครับตอนนี้ คนเริ่มลงเล่นแล้วครับ ก็บรรยากาศดีมากครับ อืม ดีครับก่อนกลับ อีกรอบครับตอนนี้มัน สามโมงครึ่งครับ แดดเริ่ม ร้อนนะครับ อ่าหาดก็สะอาดขึ้นนะครับ ก็จะมีเจ้าที่เขา ทำความสะอาดโอเค เราเดินทางกลับ เดินทางไปที่ วังน้ำเขียวต่อแม่นบ่
ใช่ค่ะ
โอเคครับกับรถคันนี้นะครับ อืมขนของขึ้นแล้วเรียบร้อย โอเคครับวันนี้กลับกันเลยครับ บ๊ายบาย